สวัสดีทุกคนด้วยครับผมสวัสดีวันเด็กทุกคนเลยนะฮะผมวันนี้ก็น่าจะออกไปข้างนอกกันแบบว่าแม่สนุกสนานกันเลยนะฮะผมซึ่งตอนนี้พี่ก็จัดคลิปนี้ให้แล้วกันนะผมมีคำหนึ่งที่อยากจะพูดให้ณตอนนี้นะผมถ้าคุณรักไดโนเสาร์ คุณอย่าลืมให้ไดโนเสาร์กินผักด้วยนะฮะ <laughs> ถ้าไม่กินผักจะเป็นยังไงใช่ไหมมันจะเป็นแบบนี้ไงแม่ดิ้นพืดพัดเลย โอ้โหพี่อินโดแรปเตอร์มาดูอะไรในเช้าเนี่ย เอา มา ฟืบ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 โอเคไม่มีปัญหาฮะ อินโดแรปเตอร์เบาเบาเบาสำหรับ <laughs> มันต้องใช้สมาธินะเอาจริงๆ เดี๋ยวนี่ไอ้ลูกหมุนนะผมให้กดตามมันนะฮะให้เลื่อนให้มันพอดีนะเห็นคนถามมาเยอะพี่ก็ไม่รู้จะอธิบายเอ้า ชิบหายแล้วหมดแต่อธิบาย <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไงให้กดให้มันพอดีกันอะมันวิ่งตรงไหนก็วิ่งตามนั้นครับผมแม้แต่พี่อินโดแรปเตอร์เหมือนไม่อยากออกหรอกเอาจริงๆให้กดง่ายขนาดเนี้ย เนี่ยหมดแต่บ่นปะมี่พอบ่นปุ๊บทีเนี้ยกดไม่ถูกเลย พอบ่นปุ๊บนี่หลงเลย ปึ๊บ นั่นเละนั่นเละโอ้โหถ้าไม่กดพลาดดีเอ็นเอจะอยู่ประมาณ 400-500 นะฮะ โห มาปุ๊บก็อะไรก็ไม่รู้เฮ้ยพี่อินโดแรปเตอร์เป็นอะไร นี่ได้ตั้ง10อ่ะ เป้าหมายปีนี้ของพี่นะครับผมอินโดแรปเตอร์ gen 2นะฮะยังไงก็ต้องขึ้นร่าง max ฮะก็เหลืออีกตัวเดียวเท่านั้นเอาจริงๆมันจะขึ้นร่าง max ตั้งนานแล้วถ้าตูไม่ไปซื้อผิดนะฮะ <laughs> ถ้าไม่ไปซื้อเนี่ยเห็นไหม gen 1 max ไปแล้วว่ายังไปซื้ออีกร่างอีกตัวหนึ่งมาแล้ว gen 2อ่ะก็ขาดอีกตัวหนึ่งไงเอ้ยมันเป็นปีต่อปีครับผมใครเล่นเกมนี้จะรู้ดีว่าถ้าเราไม่ได้แบบโปรไม่ได้แบบอะไรนะบอกเลยว่าตัวหายากมากครับผมไม่ว่าจะ DNA การเก็บปลดล็อกนู่นนี่นั่นฮะโอ้โห บนแต่เริ่มเลยใช่ไหมโอเคครับผมทุกคนเดี๋ยววันนี้เรามีตัวรีวิวนะผมเป็น legend ระดับ3นะฮะไม่ได้รีวิวนานแล้วไม่ใช่ดิโลนะ <laughs> นี่ครับผม Concavenator นั่นเองนะผมว้าว นี่เลยครับผม มันชื่อ Concave ไหมหรืออ่านว่า Concavenator หรือยังไงอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับผม โอ้โหอันนี้ได้มาสักพักใหญ่ๆแล้วฮะแล้วก็ไม่ได้ใบที่2เลยครับผมก็อยู่ร่างแรกตลอดหรือพี่เคยรีวิวไปแล้ววะถ้าเคยรีวิวขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับผมแต่เหมือนจะไม่เคยนะ มีมา400กว่า EP มันก็ต้องมีหลงบ้างใช่ไหม <laughs> นี่ครับผมไดโนเสาร์โอ้โหตัวนี้เท่มากเลยนะเอาจริงๆ พี่ชอบมากเลยครับผมถ้าเกิดว่าคือถ้าไดโนเสาร์อ่ะมันไม่ได้เก่งมันน่าจะแบบพวก legend ระดับ1 2 3มันน่าจะมีทำให้มันเก่งขึ้นเนาะแบบเก่งให้เท่าพวกตัวแบบ super hybrid อะไรเงี้ยครับผมใช่ไหมอยากให้มันเลเวลเกิน max เหมือนพวก AI อ่ะเอาจริงๆแต่มันก็ไม่ได้ครับผมเราก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้เห็นไดโนเสาร์แบบตัวเบาๆอย่างนี้เอาไปลงสนามนะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้ ไปกินอาหารเอ้ย เอาตัวให้กินอาหารไปนานแล้วเหรอ <laughs> เฮ้ยหรือเคยรีวิวไปแล้ววะหรือเคยรีวิวไปแล้วโอ้โหถ้าเคยรีวิวไปแล้วขออภัยด้วยครับผมไป ยังไหนๆก็ เคยรีวิวไปแล้วหรือเปล่าไม่รู้ว่าแต่ยังไม่เคยเอาลงสนามแน่นอนนะผมนี่ แพ็ค SDNA ครับผมทุกคนมาจัดครับผม โหจะเอาลงได้ไหมอะแบบเนี้ย ว้าว ไม่น่าจะมีปัญหาครับผมไปจัดครับผม เดี๋ยวค่อยเอาลงช่วงรอบท้ายๆนะรอบท้ายไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวให้พี่อินโดแรปเตอร์ตามไปแบกครับผม อย่าค้างสิ ไม่นะ ไม่นะน้องชาย <laughs> นึกว่าโดนซะแล้ว เอาละครับผมก็เห็นมีคนแนะนำมานะผมก็อันนี้แจ้งเพื่อนๆเลยนะฮะว่าให้ปิดเสียงเล่นใช่ไหมมันจะไม่เด้งนะผมสำหรับคนที่เด้งบ่อยอัตราการเด้งบ่อยนะแต่พี่ทำคลิปอะพี่ปิดไม่ได้นะผมแต่ก็ขอบคุณด้วยนะผมที่บอกกันมาเนาะ ถ้าใครแบบเด้งบ่อยจัดๆนะผมแนะนำให้ปิดเสียงตามเพื่อนๆบอกที่แนะนำมากันนะผมเห็นคนบอกหลายคนละ แต่ของพี่ปิดไม่ได้อย่างที่บอกเนาะ เราต้องอัดคลิปครับผมและมันไม่ตีเลยฮะมันเป็นโรคอะไรของมัน AI เฮ้ย ด้วยค่า status ของแกนี่มันก็เหนือกว่าฉันทุกอย่างแล้วอ่ะแกยังจะเก็บเยอะอีกนะ เอาละ สี่มาคืออยากให้ตัวพวก legend ระดับหนึ่งมันมีค่ามากกว่านี้ดีมีค่ากว่าการตั้งโชว์อ่ะหรือเลี้ยงไว้ในสวนใช่ไหม คือมันไม่ได้เอามาใช้เลยเว้ยมันใช้แต่พวก super hybrid แบบเนี้ยตัวม่วงวิบวับอ่ะแล้วตัวพวกนั้นเอาไว้ทำอะไรอ่ะเอาไว้ดูเล่นเหรอ <laughs> อยากให้เขาปรับครับผมให้มันเกิน level max ได้ก็จะดีครับผมบวกเพิ่มและตอนนี้ตู โดนตบแล้วโอ้โห โอเคครับผมเหลือแต้มเท่าไหร่ตูจำไม่ได้ เอาละฮะเหมือนมันจะตีบทเนาะ ชิปและตูมัวแต่บน เหมือนมันจะตีหมดครับผมถ้าจำไม่ผิดละเว้ยบับเรียบร้อยไปดีถึงตู้จะบ่นแต่ตู้ก็ตีถูก <laughs> สี่มาสี่มาขอตี ไม่ได้ตีครับผมโอ้โหไม่เน้นเลยอะ มันน่าจะ เก็บสองคิดว่านะมันน่าจะเก็บสองอะ นั่นละ เอ้ยอย่างน้อยก็ได้ต่อเลือดไปเว้ย เอาละครับผมมันตีหกแน่นอนแบบ 100% หรือเปล่า โอ้โห6ครับผม โอ้โหสวยงามอย่างน้อยก็ยังเหลือเว้ยมาแล้วครับผมสกอร์เปียนเล็กมาแล้ว คือดูดิ AI มันยังมีไป100 กว่า200 กว่าเลยเห็นไหมมันยังได้เอาแบบตัวพวกแบบเก่าๆมาใช้อ่ะเราก็อยากใช้บ้างนะเว้ยเอาจริงๆ เราก็อยากใช้ตัวเก่าๆบ้างเหมือนกัน ใช่ไหม ปึ๊บ บับเรียบร้อย เอาละฮะ มาเฮ้ยมันกระตุกแปลกๆว่ะ ไม่ใช่กระตุกเลยมันค้างเลยอะ ไปรีบรีบจบรีบไป ไปนอนบับปึ๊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 บโยนขึ้นไปแล้วก็ฟาด ปึ๊บเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบแรกครับผม สวยงามครับผม เอาละฮะเฮ้ยเมื่อกี้ค้างโคตรนานเลย <laughs> โอเคอย่าเพิ่งหลุดแล้วกันนะโอเคครับผมมารอบที่สองฮะโอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้ เหลือแค่40 นาที หูยตอนมันค้างไม่คือมันออกแล้วมันเข้าเกมไม่ได้เลยเป็นชั่วโมงเลยฮะแล้วพี่ก็แบบโหเสียเวลาจัดเลยออกไปทำธุระเลย แล้วเพิ่งกลับเข้ามาครับผม โหมันไม่ต่อเนื่องเลยเนี่ยตูพอจำได้ไหมเนี่ย <laughs> โอเคไปจัดครับผม ตูจำได้อยู่มั้งว่าตูรีวิวอะไร โอ้โหคือแบบนานจัดเลยครับผม อะไรกันครับเนี่ย เอาล่ะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับผมรีบเล่นเลยฮะรู้สึกอาการไม่ค่อยดีเฮ้ยปกติพี่ไม่ค้างไม่หลุดนานขนาดนี้นะโอ้โหโดนกระแทกไปหนึ่งครับผม ปกติจะหลุดแค่แบบ แป๊บๆก็เข้าได้แล้วใช่ไหมประมาณ5 นาที10 นาทีครับผมไม่เกินนี้หรอกแต่ตอนนี้คือนานจัดเลยอะเป็นชั่วโมงอะโอ้โห แล้วมาหลุดอะไรตอนตัวอัดคลิปเนี่ย หุยแล้วเมเดียโอ้โหดีนะกันไว้ โอ้โห damage 7,000น่ะ damage 7,100อ่ะ เปลี่ยนเลยอย่างนี้ต้องเปลี่ยนครับผมโมโน โอเค เดี๋ยวให้โมโนเก็บไปก่อน เอาไม่อยู่จริงๆอ่ะ ฟึบบับเรียบร้อย โอเค แกครึ่งบกครึ่งน้ำแกก็ตีแรงอยู่นะ แล้วไม่ตีครับผมเปลี่ยนมาโอ้โห <laughs> ดูเลเวลเขาดิ ไปไหนอะ เลเวลไปไหนอะเฮ้ย ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับผม รอบนี้สบายรอบนี้พี่กาแบบจบเร็วเลยฮะคือจัดตัวมาแบบกาจบเร็วเลยฮะเจอแบบนี้ โอ้โห รีบนะรีบตีมานะ ทำไมมันการสองวะ ปกติมันจะต้องชาร์จสองใช่ไหม เฮ้ยโอ้โหแล้วตีสองครับผม อะไรอย่าบอกนะการสองอีกอะ โอ้โหการสองว่ะ AI สเต็ปแปลกแล้วเนี่ย เดี๋ยวตัวลวน <laughs> ออกไปนานโอ้โหโอเคครับผมมันเริ่มตีแล้ว เฮ้อ มาเมเดีย ลงมาสนองมาหน่อย โอ้ยเลเวล 2,000 เหรอ 2,000 บวกเหรอเฮ้อ เราก็อยากให้ตัวแบบ common อะไรพวกเราใช้ได้อีกครั้งเหมือนกันครับผมให้ up level ไป 2,000 ได้แบบเนี้ย บับเรียบร้อยไปดีแต่มันทำไม่ได้ไงเรา max 40แต่ AI max แบบเป็นร้อยเป็นพันน่ะโถ โอ้โหตีสามแบบนี้ปึ๊บโอ้โหเรียบร้อยเมเดียทำดีแล้วลูกมาแล้วครับผมโมโน ให้โมโนจบงานไปเลยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวมันจะหลุดเดี๋ยวมันจะเด้งอีกไม่ไหวนะ <laughs> ไม่ไหวนะถ้าเด้งอีกทีแพ็คหมดเวลาปึ๊บปึ๊บบับ เรียบร้อย โอเคจบไปในรอบที่2ครับผม อาจจะอื่นๆลวนๆงงๆหน่อยนะฮะ เพราะว่ากว่าจะกลับมาโอเครอบท้ายครับผม โหไปทำธุระก็นานด้วยนะเอาจริงๆจัดครับผม ไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ไม่ชัวร์ว่าไหวนะเอาจริง เพราะว่า ถ้าเราเนี่ยมันยากตรงเราเอามารีวิวไงคือถ้าเราไม่รีวิวในแพ็คอะไปรีวิวใน PVP มันจะไม่ยาก โอ้โหแล้วลงมาถึงตบเลยครับผมโอ้โหแพนเดล่า เนี่ยอยากให้พวกตัวพิเศษอย่างเงี้ยพวกเล็กซี่อะไรเงี้ยเลเวลเกิน max ได้เว้ยใช่ไหม เพราะว่ามันเป็นตัวพิเศษไง โถใช้อะไรก็ไม่ได้แต่ AI มันใช้ได้ไง ตีเข้ามาแล้วแต่แกจะตีเข้ามา พี่โตใส่แท้งอยู่แล้วเว้ยรู้ไว้ด้วยนี่รถถังฮะ โอ้โหแล้วมันเก็บแบบนี้ มันเก็บไว้ ขออย่ากัน โอ้โห บับโอ้โหพี่โต <laughs> เรารีบแล้วด้วยดิ ดูอาการถ้ามันค้างอีกทีนี่แพ็คหมดเวลาแน่ หุยแล้วตีโอ้เรียบร้อยพี่โตทำดีแล้ว มาแล้วครับผมอินโดแรปเตอร์ gen 2มาแล้ว เอาละครับผมเราต้องชูตัวที่เราจะรีวิวใช่ไหม เราต้องชูว่าผม แล้วมันยากตรงนี้แหละคือถ้าปกติพี่รีวิวอันนี้ไม่ไหวอะพี่ก็จะไปตี PVP ต่อให้ดูอะผมแต่ถ้าตีไหวก็หวดไปแบบนี้ไง เอาละครับผมน่าจะไหวอะเพราะว่าเหลือแต่กินพืชจะนกแบบนี้แล้วพี่อินโดแรปเตอร์ gen 2ของเราหูเลือดเยอะซะด้วย แต่ว่า AI อาจจะเก็บชาร์จ หรือเปล่า หรืออาจจะไม่เก็บชาร์จ <laughs> ชาร์จ2กับ2โถ6มา6โอ้โหขอ6ได้4โอ้ย ขอ6ได้6เลยเพื่อน ขอให้ตีมา เกินเนี้ยขอไม่ประมาทแล้วกันนะผมจะไม่หวดเลยแบบพี่โตนะ เพราะว่าถ้าเกิดประมาทไปนะผมไอตัวท้ายตัวเดียวที่เราเอามารีวิวเนี่ย Concavenator เนี่ยมันจะไม่ไหวนะ <laughs> มันไปต่อไม่ได้นะตัวเดียว เฮ้ยแล้วมันเก็บอะไรขนาดโอ้ย อะไรของ AI วะเนี่ยเก็บบ่อยแล้วด้วย โอ้โหไม่ตีสักที คือถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนตัวนั้นมาแล้ว ให้มาแทงนะให้พี่อินโดแรปเตอร์อยู่นะตัวท้ายนะบอกเลยพวกเองนี่จบไปแล้ว จบไปแล้วไม่ได้ยื้อนานขนาดนี้บอกไว้ก่อน <laughs> โอ้โห มันยื้อขัดใจเลยว่ะ AI ว่ะเฮ้ย ฮัลโหล โอ้โหถ้าตูไม่ติดรีวิวนี่ตูตบแล้วนะ เฮ้ยตบมาเถอะ AI ขอร้อง ขอร้อง นั่นละมันต้องอย่างนั้นเพื่อนเพื่อปั๊บ อุ้ยเจ็บอยู่ก็เจ็บอยู่ เอาละพอเลือดแกมันเยอะเกินไปน่ะฉันเลยต้องจัดการแกก่อน แล้วก็เหลือเจ้านก เจ้านกก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับผมแต่ต้องต่อเลือดให้ก่อนนะ บับเรียบร้อยครับผม เอาละฮะเจ้านกมาแล้ว ไอ้เจ้าหัวงอนซะด้วย เราต้องตอดเลือดนะตอดปะวะ โอ้โห จุกแบบเจ็บๆตอดไหมเพราะว่า ตีจะถึงหรือเปล่า damage 500เฮ้ยตอดไปสักแต้มหนึ่งเนาะ ใช่ไหมให้มันโหลดลงครับผมเผื่อแบบว่าฉุกเฉินไงเผื่อมีอะไรผิดพลาดใช่ไหม <laughs> จริงๆก็อยากจะให้ตบเลยแหละแต่เสียวไงกลัวเสี่ยงกลัวเสี่ยงครับผมตบก่อนนี่ไงโอเค เอาละฮะ4 แต้ม4มา โอ้โห อะไรฮึ AI แกจะเก็บไปถึงไหนถามจริงงั้นขอเปลี่ยนตัวเลยแล้วกันครับผมมา Concavenator มาแล้ว damage 500อุ๊ยแต่มันกัน4นี่จะรอดไหมเนี่ย ชิปละ เฮ้ยรอดว่ะรอดว่ะกัน4ก็รอดเอ้ยกัน2ว้าย เงียบเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบท้ายครับผม สวยงามครับผมยังได้รีวิว <laughs> โอ้นึกว่าจะตีแพ็คไม่ทันตอนแรกคือถ้ามันไม่หลุดจริงๆก็เสร็จไปนานแล้วนะคลิปเนี่ย เฮ้อมา รีบเปิดเดี๋ยวปามี่เดี๋ยว บ่นเยอะเดี๋ยวมันก็เด้งอีกหรอก โธ่ไม่ได้ของอินโดแรปเตอร์เลยอะอะไรวะเนี่ย โอ้ย